นี่เป็นเสาชั้นลอยนะคะ ที่ทำจากท่อแล้วก็จะสวมลงไปในเหล็กแบบนี้ จากนั้นก็จะมีการเทปูนนะคะ ให้เต็มเสาค่ะ แล้วก็จะมีการวางแผ่นเพจแล้วก็เกลาหัวเสาค่ะ การเกลาหัวเสานะคะ ก็จะใช้แผ่นสังกะสีแผ่นเรียบนะคะ ในการนำมาตัดแล้วก็พันเป็นแบบ จากนั้นก็จะใช้เคเบิลไทสแตนเลสนะคะ มัดให้แน่นค่ะ หลังจากที่เกลาหัวเสาเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนนี้จะเป็นขั้นตอนการประกอบเหล็กสำหรับทำคานชั้นลอยค่ะ เหล็กที่ใช้จะเป็นเหล็กกล่องขนาด2คูณ6นิ้ว ความหนา 2.3 มิลนะคะ จะเป็นเหล็กกาวาไนท์ค่ะ การเชื่อมประกบเหล็กกล่องนะคะ จะนำเหล็กกล่อง2เส้นนะคะ มาวางให้เสมอกัน จากนั้นก็จะใช้ ตัวซีแคมนะคะในการช่วยจับชิ้นงานค่ะ ตัวคานชั้นลอยตัวนี้นะคะ ก็จะมีความยาว 6 เมตรค่ะ